สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
กัน
หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนจนถึง สิบหก ตุลาคมค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันในเดือนพฤศจิกายนบ้าง
อืม
ตัวตนคุณจะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน ความรัก และบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไร ริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
มาเลยค่ะคุณกัน
ตัวตนเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
อื
ขอบคุณค่ะ
ม เดือนนี้เป็นเดือนที่พิมพ์ต้องบอกว่า เดือนนี้คุณเองจะรู้ว่า เฮ้ย เป็นเดือนที่เราเองอาจจะต้องหยุดคิดก่อน
อืม
จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องหยุดคิดนิดนึง
อ่า
จะลงมือแบบผีผามไม่ได้ เพราะว่าดาวพุธเนี่ย
อือฮึ
เดือนนี้เป็นเดือนที่เรารู้สึกว่า เออ พัก แล้วก็อยู่กับเรือนหนึ่ง ก็คือเรือนสหัชชะ ที่มันเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อ การตัดสินใจ การทำนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานา
อืม
มันจะทำให้คุณรู้สึกว่ามีแรงกระตุ้น ทำให้คุณแบบจะต้องรีบคิด
ค่ะ
รีบตัดสินใจ รีบอะไร ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ทุกอย่างมีจังหวะ โดยเฉพาะหลังกลางเดือนนี้ไป
อ่า
อ่า หลังกลางเดือนนี้ไป คุณจะรู้ว่า เออ จังหวะเริ่มมา ทุกอย่างเริ่มใช่ ไอ้ต้นเดือนไปจนถึงวันที่ สิบห้า นิ่งๆไปก่อน พอหลัง สิบหก พฤศจิกาไป เออ จังหวะเริ่มได้
เริ่มเห็นภาพชัดแล้ว
ใช่ ตอนนั้นน่ะ ค่อยลงมือตัดสินใจเนาะ มาเลยค่ะ ใบแรกเป็นสามเหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ย สามเหรียญเห็นไหม มีการประชุม มีคุย มีการนู่นนี่นั่น แต่มันมีการเร่งในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเนาะนะ
ค่ะ
แล้วก็มากับห้าถ้วย
โอเคค่ะ
คุณก็ยังมีความกังวลนะ เอ๊ะ ฉันจะอะไรยังไงดี คือมันยังไม่นิ่งไง พอใจเราไม่นิ่งอ่ะ
อืม
มันจะเข้าไปในลักษณะที่ต้องบอกว่า มันจะเป็นช่วงเวลา
มันโฟกัสไม่ได้แล้วมันก็เลยทำให้นอย
ช่วงเวลาไงเออ ช่วงเวลาแบบช่วงเวลาที่ไม่ใช่ อย่างที่คุณลิต้าทำปฏิทิน อ่าช่วงเวลาที่ไม่ใช่
อืม
วันที่ไม่ใช่ หรืออะไรต่างๆ เนี่ยเนี่ยมันจะผุดขึ้นมาต่างๆ ถ้าคุณตัดสินใจไปในช่วงเวลาเนี้ย มันจะเกิดความผิดพลาดอย่างที่เราเคยพูดพูดกัน
ลังเลสงสัยแล้วพ่อตัดสินใจไปปุ๊บเนี่ย
ใช
เชื่อไหมว่าพอทำไปแล้วคุณก็รู้สึก <tsk> ฉันรู้สึกว่ามันไม่โอเค
มันแก้ได้ไหมอ่ะเออเนี่ยมันแก้ได้อ่าเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้นเลย
มันไม่ใช่ว่ะเออแล้วมันผ่านไปแล้ว
เพราะฉะนั้น
อืม
คำเตือนเลยแนะนำว่ามันจะต้องมีอะไรเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าอยากตัดสินใจอยากเดินหน้าอยากอะไรช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน แต่ให้คุณรอนิดนึงดีกว่า เพราะหลัง
ค่ะ
สิบหก พฤศจิกาไปแล้วเนี่ย คุณจะเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้น คุณจะเริ่มชัดเจนมากขึ้น คุณจะเริ่มมองออกมากขึ้น ตอนนั้นน่ะมันจะมีแรงกระตุ้นทำให้คุณน่ะมองออกในเรื่องที่คุณจะคิดและไปต่อได้นะ อันนี้บอกไปก่อนเป็นเทคนิคเลย
ค่ะ
งั้นเรามาดูการงานโดยตรงเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
อื
ขอบคุณค่ะ
ม การงานของคุณเป็นนี่เลยค่ะ จัดชิดค่ะ เห็นไหมมีเรื่องต้องคิดตัดสินใจจริงๆ
เออเออ
แต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นเรื่องที่ถูกต้องด้วย
ค่ะ
แล้วก็มากับนี่เลยค่ะหกถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
อาจจะมีการแบบเขาเรียกว่ารับคนเข้ามาใหม่ หรืออาจจะมีการรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามันมันเหมือนเป็นอะไรที่
อืม
challenge อะเป็นอะไรที่อยากเล่นอยากทำอยากกระตุ้นให้ตัวเองอะมีความอยากแต่สิ่งนั้นน่ะเราต้องรอจังหวะนะเพราะถ้าเรารีบเร่งในจังหวะที่มันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ยไอการที่
อืม อืม
challenge เนี่ยมันจะกลายเป็นชะล่วงได้เลยนะเอออันนี้พูดให้ฟังเลยนะเพราะว่าเนี่ยเหมือนมีสิ่งใหม่เข้ามาอู้ชอบอยากไปอยากทำเหลือเกินแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยแต่พอเวลาไม่ใช่เนี่ยมันจะมีปัญหานี่ไงมันจะย้อนกลับไปที่ใบตัวตนเลยว่ามันจะมีปัญหาให้เรารู้งี้เราต้องรออีกหน่อยดีกว่าไม่งั้นเราต้องกลับไปแก้อีกอารมณ์ประมาณนี้เลยงานจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้เพราะนั้นจังหวะครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนี่ยลงมือได้เต็มร้อย
อืม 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 ตัดสินใจลงแข่งในวันที่เรายังไม่พร้อม ในวันที่เรายังป่วยหรือว่าเรายังซ้อมไม่พอเนี่ย
อ่า อืม
ลงไปอาจจะแพ้ได้
นั่นแหละเอาเวลาที่เราพร้อมเลย
เอาวันที่เราพร้อมจริงๆดีกว่า
อ่ามันถึงจะต้องมีช่วงเวลาที่ดีเกิดขึ้นไงเนาะงั้นเรามาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
อื มการเงินคุณเป็นนี่เลยค่ะแปดถ้วยค่ะนี่เห็นไหมไพ่ก็บอกว่าอย่าเพิ่งรีบนะอย่าเพิ่งรีบให้คิดก่อนแปดเนี่ยมองไปที่พระจันทร์เลยคุณต้องมีการวางแผนก่อนอย่าเพิ่งรีบ
โอเคค่ะ ค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะมากับนี่เลยค่ะแปดเหรียญค่ะค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยเขาพยายามแบบเขียนเงินไปเรื่อยๆคือค่อยเป็นค่อยไปจะใช้เงินจะหาเงินจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่อยเป็นค่อยไปรอจังหวะนิดนึงคือมันจะมีช่วงจังหวะไทม์ไลน์ของดวงดาวที่ไปอยู่ในคลิปจักรราศีที่เราต้องบอกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเป็นครึ่งเดือนของการวางแผนและอ่าวางแผนก่อนนะมองไปที่พระจันทร์เนี่ยวางแผนก่อนนะนู่นนี่นั่นว่าเราจะทำอะไรเป็น
อ่าฮะ อืม
step พอครึ่งเดือนหลังปุ๊บมีการจ่ายมีการใช้มีการหาหรืออะไรก็แล้วแต่มันเหมือนจะลงตัวมากขึ้นอารมณ์ประมาณนี้เลยสำหรับการเงินเนาะงั้นเรามาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
อืม ค่ะ ความรักเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ความรักในเดือนนี้คุณเป็นนี่เลยค่ะอัศวินเหรียญค่ะ
อืม
เนี่ยแล้วก็จับเงินนิ่งๆม้าเนี่ยขาก็ไม่ขยับด้วย
อืม ค่ะ
เออมันเหมือนแบบเวลาเนี้ยพระราหูที่เล็งลัคนามาก็พยายามจะเตือนอยู่แล้วก็มากับเจ็ดดาบ
โอเคค่ะ
เจ็ดดาบเนี่ยไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังอยู่ตรงกลางอยู่แบบเขาเรียกว่างงๆเดินงงในดงดาบประมาณนี้เลยนะเออเพราะนั้นไพ่ก็เลยบอกว่าเนี่ยพระราหูที่เล็งมาการที่คุณคบใครสักคนอยู่ในเวลานี้คุยกันมานานและเจอมั่งไม่เจอมั่งมามั่งหายมั่งหรืออะไรมั่งเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเขาเป็นคนไม่ดีอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเขามาหลอกอย่าเพิ่งคิดอะไรที่มันเขาเรียกว่าเว่นเวอร์เกินไปอ่าให้คุณน่ะคิดกลางๆไว้ก่อนเขาอาจจะติดธุระก็ได้เขาอาจจะนู่นเนี่ยเนี่ยไม่ขยับเลยเนี่ยก็คือเขาอาจจะนู่นนี่นั่นก็ได้เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเริ่มชัดเจนขึ้นเอง
อืม อืม อ่า เหมือนกับว่าเวลาเราดูคลิปต่างๆ เขาจะตัดมาแค่บางคำพูด
อ่า
แต่ไม่ได้บอกว่าก่อนก่อนเออไม่ได้มาทั้งหมด
ไม่ได้มาทั้งหมดไง
แล้วเราได้ยินแค่คำพูดคำนั้นน่ะ
อืม
เราก็คิดว่ามันเป็นแบบนั้นไปแล้วอืม
เป็นแบบนั้นไปแล้วอารมณ์ประมาณนี้ยังไม่มีคำอธิบายเลยเหมือนกันค่ะถ้าคนมีคู่อยู่ในเวลานี้เขาต้องบอกว่าต้องใจเย็นๆนะบางทีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณอาจจะเข้าใจผิดมันก็เหมือนจะตัดมาแค่บางส่วนไง
อ่า เหมือนกับ อ่ะ คนนี้เป็นคนเจ้าชู้
อ่า
ปรากฏว่าเขาไม่ได้ไม่ได้มันมีกล่าวมาว่าก่อนที่เขาจะเป็นคนแบบนี้คือเขาเป็นคนเจ้าชู้เพราะเป็นแบบนี้แบบนี้เจอแบบนี้มาแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราฟังแค่คำว่าเป็นคนเจ้าชู้
อืม ก็จบเลย เหมือนแบบเขาเรียกว่าคุณไปดูโทรศัพท์แฟนคุณเนี่ย มีลูกน้องส่งมา หัวหน้าคะดิฉันท้อง เออ แต่ว่าเน็ตมันหายไงเข้าใจไหม
<laughs> เออ
เขาก็ได้ยินแค่ว่าท้องปุ๊บ เข้าใจเลยว่าไปทำเขาท้อง
ท้องเสีย
อ่า ไม่อาจจะเป็นแบบว่าดิฉันต้องไปฝากครรภ์กับแฟนค่ะ อารมณ์ประมาณนั้น
อ่า
คือเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิด แต่คุณน่ะ
อืม
เขาเรียกว่าใส่แฟนคุณไปเต็มๆแล้ว อารมณ์แบบนั้นก็ได้ไงคือมันจะมีอะไรที่มากระตุ้นให้คุณน่ะ
อืม อืม
คิดไปเอง เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ย
อ่าฮะ
เดือนเนี้ย คิดน้อยๆหน่อย เออคิดน้อยๆหน่อย
ยังไม่รู้รอบยังไม่ฟังรอบยังไม่เห็นรอบก็อย่าเพิ่งตัดสินใจ
อืมเดี๋ยวเน็ตสะดุดไง <laughs> นะ งั้นมาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
บทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อ่า บทสรุปคุณเป็น The Sun ค่ะ
เออเออ
เห็นไหม คือมันสว่างไง คือเราถึงบอกไงว่าบางทีถ้าเราไม่ได้คิดนะ ถ้าเราไม่ได้เครียดนะ
อืม
แล้วเรื่องดีๆอ่ะมันมาเองอ๋อ
อืม
แล้วก็มากับนี่เลยค่ะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ
เออเออ
เนี่ยเห็นบอกแล้ว บอกแล้ว บอกเลยว่าเนี่ยอย่ารีบ พอตัดสินใจหลังกลางเดือนปุ๊บ คุณจะได้เจอแบบเขาเรียกว่านี่เลย หนึ่งไม้เท้า ก็คืองานที่ใหญ่ที่มาแบบชนิดว่าสมบูรณ์แบบ
อ่า
แล้วพอครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกาเนี่ยคุณเป็นเดอะซันแล้วนะ แล้วเดือนหน้าเนี่ยนะมันจะมีความยิ่งใหญ่อะไรอบอวลมากมายเลย ดาวพระศุกร์ที่ยังอยู่ในเรือนพันธุแล้วเป็นมหาจักรเนี่ย แล้วเดือนหน้าดาวพุธก็เดินหน้าแล้วด้วย ไปเจอกันไปจ้ากันเนี่ย
อืม
คุณจะต้องได้โชคลาภดีๆแน่นอน
อ่า
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันรอเวลา
ใช่
ถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการ
ค่ะ
ถ้าอะไรที่ใช่มันจะใช่ไม่เคยมาช้าไม่เคยมาเลทแต่เขาจะมาตรงเวลาค่ะ
อืม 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 เป๊ะค่ะ <laughs>
อ่าเหมือนพระอาทิตย์เขาจะมาตรงเวลาตลอดมาทุกวันไม่เคยขาด
ใช่ ค่ะ
นะคะใครยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งกดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ มาถึงช่วงนี้เลย ห้ามพลาดอ่า
อ่าพลาดไม่ได้
ลิต้า Exclusive ค่ะ อ
อ่าริต้าเอ็กซ์คลูซีฟ
ืม
ที่คุณได้ดูคลิปมาช่วงสอง สองคลิปที่ผ่านมาของเดือนตุลาคุณจะเห็นว่าที่ริต้าเคยบอกไว้ว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมันจะเริ่มออกมาถูกแฉ
อ่า อืม
จะมีการเลิกจะมีการจบจะมีการจากจะมีการเริ่มต้นมีอะไรหลายๆอย่างในช่วงระยะเวลานี้เยอะแยะมากมาย
โอ้ เร็วเหมือนกันนะ มันมีอะไรเข้ามาแบบ
แล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่
เออ
เป็นเรื่องใหญ่ที่มีผลกระทบคือพูดง่ายๆว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นตัวจุดชนวนแล้วก็มีผลกระทบกับคนโดยรวมแต่ว่าจะเป็นการผลกระทบให้สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมีการล่มสลายเพื่อมีการเริ่มใหม่
อืม อื
มีคนเรียนรู้มากขึ้น
ม
คนรู้แล้วอะต่อไปนี้ถ้าเรื่องขายตรงหรือว่าเรื่องแชร์ลูกโซ่เขาจะเรียนรู้แบบไหนจะรอบคอบแบบไหน
อืม อืม
การซื้อของซื้อของหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นในช่องโซเชียลต่างๆอ่ะแล้วเรามาต่อตรงนี้นิดนึงค่ะณวันนี้
อืม อืม
ในวันที่เรากำลังอัดคลิปอยู่นี้คลิปนี้มันจะเป็นคลิปของเดือนพฤศจิกายนแต่ว่าเราจะปล่อยคลิปเร็วหน่อย
อ้อ
ในตุลาคมเลยเพื่อที่คุณจะได้เอาสิ่งที่ริต้าจะบอกเนี่ยไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดริต้าจะบอกแบบนี้ค่ะ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยเอ่อมันจะเป็นช่วง turning point ที่จะไม่กลับมาอีกแล้วในอีกยี่สิบปีข้างหน้าปีสองพัน
อืม
สองศูนย์ศูนย์แปดหรือว่าเมื่อสิบหกปีที่แล้วคือ สองพันเท่าไหร่นะ
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ป่ะ
ห้าสิบเอ็ด ค่ะ
อ่า สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อืม
ของคุณเกิดอะไรขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรื่องเรื่องนี้เนี่ยค่ะจะมีการเขาเรียกเรื่องเรื่องนี้เป็นเป็นการเดินหน้าของเป็นการเดินของดาวพลูโตดาวพลูโต
อืม
วันนี้ Station Direct Station Direct แปลว่าหลังจากที่เขาเดินถอยหลังไปแล้วเรื่องเรื่องนี้กลับมาเพื่อที่จะไปเดินหน้าเพื่อที่จะเคลียร์ให้มันจบแล้วมันจบเมื่อไหร่จะจบวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้แปลืว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่มันแฉเรื่องใหญ่ๆต่างๆนานาจะมีการออกมาเต็มไปหมดเลยช่วงนี้แล้วก็จะมีการทำงานไปเรื่อยๆกับเรื่องนี้แล้วก็จะเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเลยประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบห้าหรือปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วเราจะต้องทำยังไงบ้างณช่วงระยะเวลานี้อาริต้าระบุวันให้เลยนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะจัดการกับเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆเมื่อสิบหกปีที่แล้วมันจะเป็นเรื่องเดิมเรื่องนั้นจะเป็นการต่อยอดเรื่องนั้นเนี่ยช่วงเวลากลางเดือนของเดือนตุลาคมสิบห้า
อ ม
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดตุลาคมจะเป็นช่วงที่คุณจะอธิษฐานดึงสิ่งเก่าๆหรือว่าคุณจะเข้าไปอยู่ในเรื่องสิ่งเดิมๆสิ่งที่อยู่ในใจคุณจะดึงกลับขึ้นมาได้แล้วอธิษฐานเพื่อจะเคลียร์สิ่งนั้นได้
อืม
ไม่ว่าคุณอยากจะตัดเรื่องอะไรไม่ว่าคุณอยากจะเคลียร์เรื่องไหนเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณจะเอาใจของคุณสามารถตัดได้อย่างสวยงามถ้าบางคนมีการคุยก็จะมีการคุยแบบว่าไม่ได้ใช้กำลังคุยกันแบบนุ่มนวลช่วงสิบห้า สิบหก
อืม
สิบเจ็ด สิบแปดเป็นช่วงที่ดีมากในการที่คุณอยากจะนั่งสมาธิในการที่คุณอยากจะอยู่กับตัวเองอยู่นิ่งๆอยู่เอ่อเขาเรียกว่าพิจารณาอย่างมีสติลึกซึ้งมากขึ้นเพราะว่าช่วงสิบห้า
อืม
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดมันจะมีวันพระจันทร์เต็มดวงวันที่สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดตุลาคมนี้มีพระจันทร์เต็มดวงในเรือนของราศี เมษอ่ะบางคนดูคลิปแล้วบอกว่าอ้าวฉันดูคลิปอยู่ดีๆทำไมมาเป็นเมษซะล่ะคำว่าที่เป็นเมษที่ริต้าบอกไม่ใช่หมายความว่าดูดวงให้ราศีเมษริต้าหมายความว่ามีพระจันทร์เต็มดวงที่เรือนลัคนาในราศีเมษเรือนราศีเมษแปลว่าอะไรเราจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้อย่างไร
อืม อืม
ตอนวันที่สามตุลาคม มี solar eclipse ที่ริต้าบอกไปแล้วว่ามี solar eclipse ที่เรือนของลัคนาตุลที่แปลว่าความสัมพันธ์ที่แปลว่า balance คือหมายถึงว่าหาความลงตัวหาความสมดุลให้ได้แล้วเมื่อมี full moon ในราศีเมษซึ่งเป็นเรือนตรงข้ามเราจะใช้ประโยชน์แปลว่าใช้ใจของเราเรือนเมษแปลว่าตัวเรา เมษคือดาวอังคารแปลว่าตัวเรา
อืม
แปลว่า action แปลว่ากลับมาที่ตัวเราแปลว่าใช้ตัวเราเป็นใหญ่เป็นผู้ตัดสินใจไม่ขึ้นกับคนอื่นแต่ขึ้นกับตัวเองในการตัดสินใจแล้วการตัดสินใจหรือว่าการเคลียร์ปัญหาครั้งนี้มีดาวใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวเสาร์แล้วก็ดาวพลูโตที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ภายในจิตใต้สำนึกของเราเขามารวมพลังกันณช่วงระยะเวลากลางเดือน
อืม อืม
มารวมพลังกันเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเป็นตัวหนุนให้คุณว่าโอเคถ้าคุณจะมีการตัดสินใจหรือว่าไปต่อไปในครั้งนี้เนี่ยคุณไปต่อได้
อืม
ไปต่อในไม่ได้หมายถึงว่าฉันจะแบบลงมืออะไรเลยนะแต่ไปต่อในทางความรู้สึกของคุณแล้วคุณรู้แล้วคุณเห็นภาพชัดแล้วแล้วคือว่ารู้แล้วว่าจะทำแบบไหนโดยใช้ความสุขของตัวเองเป็นหลักในการตัดสินใจมันมีไทม์ไลน์ของเขาตามนี้เลยค่ะตั้งแต่ช่วงประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนจนถึงประมาณกลางเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ริต้าบอกว่าภาพจะชัดมากขึ้นคุณตัดสินใจได้แล้วคุณโอเคแล้วคุณจะเดินหน้าไปกับสิ่งที่คุณตัดสินใจคุณเห็นภาพชัดแล้วแล้วสิ่งที่คุณตัดสินใจหรือสิ่งที่คุณเห็นภาพชัดณช่วงกลางเดือน
อืม อืม อืม
มันคือหนังตัวอย่างของปีหน้า
โอ้
นี่
Coming soon เลยนะ
อ่ามันคือหนังตัวอย่างของปีหน้าเป็นหนังตัวอย่างก็คือเป็นภาคต่อสมมุติว่าเป็นหนังเนี่ยหนังเรื่องนี้จะมีภาคต่อเท่ากับว่าในภาคหนึ่งเนี่ยจบไปแล้วจะต้องจบภาคหนึ่งก่อนถึงจะเริ่มภาคสองได้
เอ อ อา อา อา
แล้วตอนนี้หนังตัวอย่างของภาคสองมาแล้วหนังตัวอย่างของภาคสองคือสิ่งที่คุณตัดสินใจสิ่งที่คุณเห็นชัดสิ่งที่คุณรู้สึกสบายใจในเรื่องไหนสิ่งที่คุณรู้สึกแล้วว่าฉันจะแน่วแน่กับสิ่งนี้ฉันรักสิ่งนี้ฉันจะทำสิ่งนี้ฉันโอเคกับสิ่งนี้ฉันมั่นใจด้วยตัวฉันเองณเรื่องเรื่องนี้นั่นแหละคือเรื่องของปีหน้า
เออ ไม่งั้นตอนเนี้ยคือพลังงานตัวเองอะจะต้องนิ่งพอที่จะโฟกัสสิ่งที่เราจะเริ่มต้นเพื่อเป็นหนังตัวอย่างให้กับปีหน้าที่เป็นอนาคตของเรานั่นเอง
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เพราะอะไรทำไมริต้าถึงสรุปมาในลักษณะนี้
เนาะ อา
เพราะว่าการที่มีฟูลมูนครั้งนี้ในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้นะคะเป็นฟูลมูนในเรือนราศีเมษเนี่ยที่ซึ่งตอนนี้ราศีเมษคือดาวประจำดาวเมษก็คือดาวอังคาร
อืม อา
ดาวอังคารเขาไปอยู่ในเรือน ของดาวที่เกี่ยวกับจิตใต้สำนึกโดยตรง เพราะฉะนั้นการไฟท์เนี่ยมันจะเป็นการไฟท์การต่อสู้เพื่อตัวเราเอง
อืม มันเหมือนอะไรรู้ไหมวันนี้ถ้าเราคิดดี
อืม อ่าฮะ
คิดบวก พลังงานเราเต็ม มีเกราะกำบังให้ตัวเอง คือเรามีทุกอย่างอะเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองที่สุดอะเราจะมีชัยมากกว่าคนอื่น
ใช่
อ๋อ
ริต้าไม่แปลกใจเลย ถ้าเกิดว่าคุณจะลองสังเกตตัวเอง ลองกลับมาที่ตัวเอง แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ตอนนี้เรารู้แล้วว่าจริงๆความสุขของเราคือเราไม่ได้ต้องไปวุ่นวายกับคนเยอะๆ ความสุขของเราคือ
อา
คือจริงๆอยู่กับตัวเรา อันไหนที่เป็นความสุขของเรา เราอยู่กับสิ่งนั้น มันก็คือความสุขจริงๆของเราแล้ว คนเริ่มกลับหันมามองตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น ซึ่งคนใกล้ๆตัวริต้า แม้แต่ตัวริต้าเองก็รู้สึกแบบนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
ช่วงกลางเดือน
อืม
นะคะ ลองดูซิ ลองนิ่งดูซิ ว่ามันมีอะไรสิ่งอะไรที่เรารู้สึกว่า โอเค มันชัดเจนละ มันจะเป็นเรื่องนี้แล้ว สิ่งที่เป็นตัวนำคือจิตใต้สำนึกของคุณเอง แล้วเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่จะเกิดขึ้นปีหน้าแล้วเกิดกี่เดือน เกิด สิบแปด เดือนค่ะ
โอ้ เพราะฉะนั้นวันเนี้ยเราต้องเข้มแข็งในตัวเราแล้วก็มั่นใจในตัวเองให้มาก
ค่ะ
อืม
ที่พูดมาทั้งหมดก็คือเพื่อที่จะเข้าไปถึงเรื่องของเข็มทิศดวงชะตาว่า
เออ
ในชีวิตคนเราเรื่องราวของคนเราในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะสเปะสปะ
ใช่
ถ้าเรามีเครื่องมือ ถ้าสำหรับศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและในเรื่องโหราศาสตร์สำหรับริต้า
อา นี่เลยค่ะ
ริต้าจะบอกว่าทุกสิ่งที่เรารู้มันคือเครื่องมือ มันคือตัวช่วยในการที่จะเดินไปข้างหน้า บางทีเราแบบเดินแบบสเปะสปะมันเสียเวลา
เออ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ริต้าอยากแนะนำค่ะ ทำต่อเนื่องมาแล้ว หก ปีคือเข็มทิศดวงชะตา
โอ้
เข็มทิศดวงชะตาจะบอกว่าในแต่ละเดือนของปี สองพันยี่สิบห้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีดาวดวงไหน ทำมุมอะไรยังไง แล้วมีผลอะไรกับคุณบ้าง ก็คือบอกแต่ละเดือนแต่ละเดือน
ใช
โดยจะเป็นแบบโหราศาสตร์ไทย
่ อืม ใช่ค่ะ
อาจารย์พิมพ์จะเป็นผู้ดูแลในส่วนของเรื่องโหราศาสตร์ไทยในด้านนี้ ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมา แล้วก็จะมีทำเป็นหนังสือแบบนี้ให้
<chuckles>
หรือว่าถ้าใครไม่ต้องการหนังสือก็ส่งเป็นไฟล์ก็ได้
โอ้ แล้วก็มีดูดวงด้วยดูดวงฟรีด้วย
อ่า แล้วก็หลัง แล้วก็ได้ดูดวงฟรีกับอาจารย์พิมพ์หนึ่งครั้ง
ค่ะ
อ่า นี่คือส่วนของอาจารย์พิมพ์
ค่ะ
ส่วนของริต้า ริต้าจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์ เกี่ยวกับเรื่องวันเวลา ในแต่ละวันในแต่ละเดือนเนี่ย มันจะมีช่วงระยะเวลาไหนบ้างล่ะ ที่เราควรจะมองข้ามไปก่อน อย่าเพิ่ง
อา
ไม่ต้องรีบ อ่ะ หยุดก่อน
เออ
stop ก่อนนะ หรือว่าช่วงไหนที่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี
อืม
ที่จะเกี่ยวกับเรื่องคู่ เกี่ยวกับเรื่องลงทุน เกี่ยวกับเรื่องการเจรจา เกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชค เกี่ยวกับเรื่องเงินทอง เกี่ยวกับเรื่องงาน ทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของเขาค่ะ
ค่ะ
ปฏิทินจากริต้าจะมีสองอย่าง จะมีปฏิทิน Moonwalk ซึ่งบอกว่าเวลาไหนกี่โมงกี่นาทีเวลาไหนบ้าง บอกเป็นระบุเป็นนาทีเลยว่าช่วงนี้ข้ามก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอะไรที่เป็นมงคล
เออเดี๋ยวมันเสียเวลาอืม
อ่าเพราะว่าใจเรามันยังไม่นิ่ง
เออเดี๋ยวมันผิดพลาด
มูลมูล มูลก็คือพระจันทร์จะเกี่ยวกับการตัดสินใจจะเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงในจิตใจโดยตรงแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือปฏิทิน
ค่ะ
Lucky Calendar ก็คือช่วงไหนจะเป็นช่วงเวลามงคลของคุณบ้างในแบบ specific ของตามลัคนาของคุณเลยคุณส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณมาริต้าจะคำนวณให้แบบในแบบสากลว่าคุณจะเป็นลัคนาไหน สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยกี่หมื่นคะ
โอ้โหเหมือนแพงเลยค่ะคุณหกปีแล้วเนี่ยยังยืนราคาเดิมอยู่เลย
<laughs> ค่ะ
อ๋อ
ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะตกแค่เดือนละร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ ใช่
เราทำแบบนี้แค่ปีละครั้ง
ใช่เพื่อให้ครอบครัวของเราเนี่ย
อือฮึ
ได้มีการวางแผนชีวิตล่วงหน้าเพราะว่าดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกันการมาดูดวงโดยรวมเนี่ยคุณอาจจะรู้ไทม์ไลน์ในแต่ละเดือนได้แต่ว่าดวงชะตาพื้นฐานของคุณเนี่ยสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่สิ่งที่คุณกำลังจะตั้งใจทำเนี่ยมันจะเหมาะสมกับคุณไหมคุณจะเสียเวลาหรือคุณจะเสียอะไรไหมหรือคุณจะได้กับได้ไหมตรงเนี้ยเรามาคุยกันมาปรึกษากันมาใช้ฤกษ์งามยามดีที่คุณริต้าเนี่ยมาช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่าวันดีเวลาดีเพื่อให้คุณล่นระยะเวลามากขึ้น
ค่ะ ใช้ความรู้ความสามารถของเราทั้งสองคนมาผนว่กรวมกันส่งให้คุณค่ะ
ใช ค่ะ
โดยในราคาที่เราเสนอไปเนี้ยมันถูกมาก
แล้วไม่เคยขึ้นเลยอ่า
เพื่อเป็น เพื่อเป็นของขวัญให้ตัวคุณเองค่ะนะคะเป็นของขวัญที่ดีเพื่อที่จะไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ
ค่ะ ใช่แล้วก็พบกันในปีที่เจ็ดแน่นอนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ